12 ข้อควรรู้ก่อนเสริมจมูก สวัสดีครับ หมอเจนะครับ นายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำดิอาร์ตคลินิกนะครับ การปฏิบัติตัวก่อนเสริมจมูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้เรื่องของการผ่าตัดและการดูแลหลังผ่าตัดเลยนะครับ ข้อแรกที่ต้องงดเลยนะครับคือเรื่องของยาต้านเกล็ดเลือดยาแอสไพรินนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเวลาผ่าตัดเนี่ยเลือดไหลแล้วมันหยุดยากนะครับซึ่งอาจจะมีผลทำให้มันบวมช้ำนานเนื้อเยื่อของเราบวมช้ำการเข้าที่เข้าทรงจมูกเนี่ยมันใช้เวลาซึ่งพวกนี้เนี่ยถามว่าต้องหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดไปประมาณ7วันก่อนผ่าตัดหรือยาอื่นก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่คอยสั่งยาให้เราอยู่นะครับว่าเขาจะให้หยุดประมาณไหนเพราะอาจจะมียาตัวอื่นเช่นยาวอร์ฟารินที่เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับที่อาจจะต้องหยุดนานกว่านั้น ข้อ2นะครับก็ขอย้ำนะครับเรื่องวิตามินอาหารเสริมพวกกลุ่มที่บำรุงผิวพรรณนะครับพวกนี้เนี่ยควรหยุดอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้เส้นเลือดฝอยของเรามีความเปราะบางนะครับแล้วก็มีการบวมช้ำง่ายเช่นกันนะครับพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับ ข้อ3นะครับก็ควรงดน้ำงดอาหารครับก่อนผ่าตัด8ชั่วโมงนะครับกรณีที่คนไข้เนี่ยเตรียมตัวมาดมยาก็เคสแบบนี้ก็จะเป็นจมูกโอเพ่นนะครับเพราะว่าก็ต้องป้องกันการสำลักอะไรพวกนี้เพราะว่าเราต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจโดยปกติแล้วถ้าเกิดไม่ได้ดมยาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องมีการงดน้ำงดอาหารและอย่างหนึ่งคือเรื่องของชากาแฟนะครับแนะนำว่าไม่ควรกินมาในวันที่ผ่าตัดนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะมีคาเฟอีนที่ทำให้เลือดของเราเนี่ยมีการสูบฉีดมากขึ้นได้มันก็จะทำให้เลือดออกเยอะมากขึ้นได้ซึ่งทำให้ตอนผ่าตัดเนี่ยมีความยากมากขึ้นแล้วก็หลังผ่าตัดก็บวมช้ำนานขึ้นเช่นกันครับ ข้อที่4นะครับก็เป็นเรื่องของเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์พวกนี้ครับผมก็จะขอสัก2สัปดาห์นะครับ ข้อ5นะครับก็เป็นเรื่องของการงดสูบบุหรี่นะครับ2สัปดาห์นะครับถ้าเป็นไปได้4สัปดาห์ดีที่สุดเพราะว่าบุหรี่เนี่ยจะมีสารพวกนิโคตินนะครับที่ทำให้เส้นเลือดมันมีการเปราะแล้วก็ยังทำให้ตัวแผลเนี่ยหายช้าด้วยนะครับ ข้อที่6นะครับงดแต่งหน้าในวันที่มาผ่าตัด ข้อที่7นะครับก็คือเรื่องของการทาสีเล็บนะครับพวกนี้มันจะมีผลถ้าเกิดเราทาสีเล็บพวกนี้มันก็อาจจะทำให้ไม่สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้นะครับ ข้อที่8นะครับพยายามอาบน้ำนะครับสระผมแปรงฟันที่เรียบร้อยนะครับในวันที่มารับการผ่าตัดนะครับหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยบางทีเราไม่อยากให้แผลอะไรพวกนี้มีการโดนน้ำนะครับ ข้อ9นะครับก็คือเรื่องของการใส่เสื้อผ้าที่ถอดง่ายและสวมใส่ง่ายนะครับ ข้อ10นะครับเน้นย้ำนะครับเรื่องของการห้ามสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มโลหะนะครับเพราะมันอาจจะทำให้มีการนำกระแสไฟฟ้านะครับจากตัวเครื่องจี้หยุดเลือดเนี่ยมันอาจจะทำให้มีการไหม้บริเวณที่เราใส่พวกเครื่องโลหะเนี่ยได้ ข้อ11นะครับคือเรื่องของคอนแทคเลนส์บางคนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ต้องระวังมากๆเพราะมันก็สัมพันธ์กับเรื่องการใช้เครื่องจี้เช่นกันบางทีมันก็มีการละลายของตัวคอนแทคเลนส์ได้เหมือนกัน ครับแล้วข้อสุดท้ายนะก็แนะนำว่าให้มาถึงคลินิกก่อนผ่าอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาสำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ผลลัพธ์การผ่าตัดดีที่สุดนะครับสำหรับการปฏิบัติตัวต่างๆนะครับใครที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับอยากให้ยอมรับว่าอาจจะมีการบวมช้ำนะครับที่นานกว่าปกติอาจจะมีผลเรื่องการติดเชื้อตามมาเช่นเลือดออกเยอะมากขึ้นเนื้อมีการหดรั้งมีพังผืดมากขึ้นแบบนี้ครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อรูปทรงจมูกของเราก็ได้นะครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับดีที่สุดคือ1เดือนนะครับน้อยที่สุดเนี่ยที่ยอมรับได้คือ1สัปดาห์นะครับพบกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ